สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับชุดฉีดน้ำนะครับทองเหลืองแท้แบบสวมเร็วนะครับน้ำไม่รั่วครับนี่เปิดน้ำอยู่นะครับ นี่เปิดน้ำอยู่นะครับขอให้ดูเลยนี่ครับน้ำเปิดอยู่นะครับ ครับ ไม่รั่วครับดูครับการรั่วซึมไม่มีอันนี้น้ำหยดนะครับ ไม่มีเลยนะครับรั่วซึมจากข้อต่อนะครับ ใช้งานให้ดูเลย ครับมีทั้งแบบฝอยนะครับ แล้วก็แบบ ฉีดตรงนะครับ นี่ครับ ฉีดไปที่รถล้างรถนะครับรดน้ำต้นไม้ ฉีดได้ไกลนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้หัวฉีดเนี่ย มันก็ นะครับก็เหมือนสายยางธรรมดาทั่วไปนะครับเปิดแต่ก๊อกถ้าเกิดเราเสียบหัวฉีดเข้าไปปุ๊บ นี่ครับ เพิ่มแรงดันน้ำไม่รั่วนะครับดูเลยครับดูได้เลย ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับหมดปัญหานะครับสำหรับคนที่ใช้แบบรัดอยู่นะครับในชุดนะครับจะมีหัวฉีดให้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ข้อต่อสวมเร็วกับสายยางนะครับวิธีใช้นะครับก็ดึงสลักลงนะครับแล้วก็สวมเข้าไปอย่างนี้เรียบร้อยครับ ครับแล้วก็ตัวข้อต่อเนี่ยครับมีให้เลือกนะครับใช้กับสายยางขนาดสี่หุนห้าหุนและหกหุนนะครับอ่าแล้วเราสอนวิธีต่อกันเลยนะครับแบบรวดเร็ว นะครับ อืมอันนี้ถอดมานะครับ ตอนมาเนี่ยครับจะมาอย่างนี้เลย มาเป็นอย่างนี้นะครับจากทางร้านไปวิธีใช้นะครับถอดออกมานะครับเอาตัวข้อต่อนี้นะครับทองเหลืองใส่เข้าไป ข้อต่อพลาสติกนะครับ ใส่เข้าไปที่สายยาง แล้วก็สวมมันนี้เข้าไปเลย ดันข้อต่อพลาสติกเข้าไปให้สุดนะครับ แล้วก็ดันทองเหลืองต่อ นี้ครับเรียบร้อยครับ ใช้งานได้